สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดในเรื่องของการเอาชนะคนเอาแต่ใจอ่า ใครเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองบ้างอันดับแรกต้องเช็คตัวเองก่อนเอาแต่ใจเอาแต่ใจนะคะคนที่เอาแต่ใจในตัวเองเนี่ย คือ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน มนุษย์เราอะค่ะต้องการความรู้สึกว่าเราอย่างที่ครูเคยบอกซ้ำๆไปในหลายๆคลิปนะคะว่า ต้องการรู้สึกเป็นที่รักต้องการรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญต้องการเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะเพื่อให้ตัวเองรอดในการใช้ชีวิตในสังคม ทั้งหมดเนี้ยค่ะเวลาที่เราเห็นคนที่ฉันจะเอาอย่างที่ฉันอยากได้จริงๆมาจากความรู้สึกขาดอะไรบางอย่างลึกๆคือคนเอาแต่ใจเนี่ยมันมันเป็นมนุษย์เราทุกคนก็มีความอยากให้มันเป็นอย่างใจด้วยกันทั้งนั้นนะคะมนุษย์ปุถุชนทั่วไปเราต้องการสิ่งที่เอามาตอบสนองใจเรากิเลสเราเอาพูดง่ายๆแต่มันจะ กลายไปเป็นคนเอาแต่ใจได้ ก็ต่อเมื่อคุณจะเอาโดยที่ไม่มีเหตุผลนั่นเอง คุณจะเอาโดยที่มันไม่ฟังเหตุผลเนี่ยอันนี้คุณจะถัดจากคนทั่วไปกลายเป็นคนเอาแต่ใจละคือย้ำนะคะว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ในโลกเนี่ยก็อยากให้ทุกอย่างเป็นดั่งใจที่เราปรารถนาทั้งนั้นแหละ แต่เราจะทำให้มันเป็นปรารถนาโดยวิธีไหนล่ะเหตุและผลอ่านี่ก็คือคนปกติแต่ถ้าไม่เอาก็ฉันจะเอาจะเอาแบบนี้ฉันไม่แคร์ฉันไม่สนฉันไม่ฟังฉันจะเอาฉันจะเอาอันนี้แหละเขาเรียกว่าคนเอาแต่ใจละนะคะนั้น ถ้าเกิดสมมติคนที่เป็นแบบนี้เราต้องกลับไปดูที่ต้นตอของเขาก่อนว่าเขารู้สึกอะไรทำไมเขาถึงต้องเป็นคนแบบนี้ หนึ่ง คนเหล่านี้ค่ะ ลึกๆขาดความรู้สึกเคารพตัวเอง แปลกไหมคะหลายคนอาจจะแบบไม่จริงอ่ะพวกนี้เขาหูเขารักตัวเองจะตายเขาปกป้องชีวิตตัวเองขนาดนั้น คำว่ารักตัวเองอย่างถูกต้องค่ะจะไม่ใช้วิธี negative ในการได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการนะอันนั้นเขาเรียกเห็นแก่ตัวถ้า ถ้ารักตัวเองจริงๆไม่ใช่ฉันรักตัวเองฉันจะเอาแฟนเขามาเป็นของฉันอันนี้ไม่ใช่รักตัวเองแล้วเพราะว่าสุดท้ายคุณจะทำร้าย ตัวเองและผู้อื่นในอนาคตในระยะยาวแน่นอนอันนั้นคนที่รักตัวเองจริงๆจะไม่ทำสิ่งที่มันเป็นทางลบเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เราต้องการ ฉะนั้นถ้าเกิดคนพวกนี้ค่ะเขาจะใช้วิธีเหล่านี้เพื่อให้ได้มาเพียงเพื่อตอบสนองความรู้สึกว่า ลึกๆฉันรู้สึกลึกๆว่าฉัน ยังดีไม่พอ ยังไม่ได้รับการยอมรับพอ หรือยังไม่เป็นที่รักพอนั่นเองค่ะ สามอันนี้เป็นปัจจัยหลักๆเลยของคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เพราะเขาต้องการพิสูจน์กับโลกว่าถ้าฉันแง่งอน เธอยังจะรักฉันอยู่ไหมถ้าฉันแง่งอนเธอต้องเห็นความสำคัญของฉันแล้วล่ะฉันกระทืบเท้าฉันส่งเสียงฉันตะโกนด่าฉันชี้หน้าสั่ง เธอต้องเห็นความสำคัญของฉันนั่นแปลว่าอะไรเขายังไม่เห็นความสำคัญของตัวเขาเอง อ่าถ้าคนเห็นความสำคัญจะไม่ต้องแสดงเอาง่าย ถ้าสมมุติเราเป็นคนรวยอ่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรารวยอ่ะ เราไม่ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวประโคมอะไรมากหรอกถูกไหมคะ แต่ถ้าลึกๆเราไม่รู้ว่าเรารวยอ่ะเราจะต้องแต่งเยอะ ออกกล้องปุ๊บเราต้องแบบว่า มีจังหวะที่โลกจะต้องเห็นอะว่าฉันแบบ ใส่นะใส่ใส่ของแพงนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะนั้นคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองรวยจึงโชว์คนไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นที่รักจึงเรียกร้อง อ่าคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองดีเก่งพอจึงสั่งและบังคับให้คนอื่นมาเชื่อตัวเอง นะนั้นพอเราเข้าใจแล้วว่าลักษณะของคนแบบนี้ขาดจากข้างในของเขานะคะไม่ใช่ครูสอนเรื่องนี้ไม่ใช่ให้เราไปนั่งดูถูกเขาอืมอีนี่ขาดอะไรไม่ใช่นะพวกเราทุกคนล้วนมีความขาดเหมือนเหมือนกันละค่ะคนละนิดคนละหน่อยแต่เรากำลังพูดถึงคนกลุ่มนี้อยู่นะคะเพราะลักษณะของคนที่เอาแต่ใจตัวเองจริงๆมันเป็นลักษณะของเด็กสี่ขวบ นะคะ สังเกตดีๆคำว่างอน งอน มีเฉพาะในบ้านเราเท่านั้นงอนผู้หญิงเนี่ยโตเป็นอะไรเป็นสาวแก่บางทีก็ยังมีนั่งงอน <laughs> อาการงอนเนี่ยฝรั่งก็ไม่มีนะคะ หมายถึงว่าคำว่างอนเนี่ยภาษาอังกฤษมันไม่มีเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้เขาก็จะคุยกันเลยว่านี่มันคืออย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่แบบ อาการงอนมันมีไว้สำหรับเด็กค่ะเด็กสี่ขวบเพื่อเอาไปเทสพ่อแม่มันเป็นขั้นตอนของกระบวนการของจิตของมนุษย์ว่า ถ้าฉันงอนเธอยังรักฉันอยู่หรือเปล่าเธอตามง้อฉันอยู่หรือเปล่า นึกออกไหมคะเพื่อที่จะเทสว่าฉันเป็นที่รักของเธอจริงๆเพื่อให้ฉันนะลึกๆก็คือฉันจะได้รอดมีชีวิตรอดไม่ตายถ้าเกิดฉันงอนแล้วเขาทิ้งฉันฉันอาจจะตายก็ได้แต่ทีนี้ตอนเด็กๆพอเราพอเขางอนเราให้ อ่าบ้านเราเนี่ยพองอนอ่ะให้อ่ะงอนอ่ะตามใจเขาก็ไม่เรียนรู้สิเขาก็อ่ะงั้นฉันก็งอนไปได้เรื่อยๆสิจนแก่อายุเจ็ดสิบเรื่องหืมฉันงอนนะจ๊ะป้าฉันงอนอยู่เลยก็ยังมีอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะฉะนั้นเราจะต้อง สอนมาตั้งแต่เด็กเลยนะอย่างฝรั่งเนี่ย แต่จะบอกว่าฝรั่งบางทีเขาก็เลี้ยงผิดนะไม่ใช่คือคือไม่ได้คุยขอคำว่าไม่ใช่คำว่าฝรั่งแล้วกัน เอาไปว่าคนที่เลี้ยงลูกเป็นแล้วกัน ถ้าเด็กงอนเราคุยกันด้วยเหตุผลว่าไงลูกหนูรู้สึกอะไรหนูโกรธอะไรปัญหามันคืออะไรลูกนะถ้างอนแล้วให้ได้ไม่เอา คุยกันดีๆหนูมีสติสตังใจเย็นก่อนแล้วมาคุยกับแม่อ่ะนะคุยกันอ่ะคุยแบบนี้เรามาคุยกันด้วยเหตุผลเด็กอะค่ะก็จะเรียนรู้เลยว่าฉันจะได้เมื่อฉันมีเหตุผลฉันจะได้ก็ต่อเมื่อฉันใจเย็นนะไม่ใช่ว่าอ๋อฉันได้เมื่อฉันวีดฉันก็จะได้ไปเรื่อยๆอันนี้แหละมันเป็นตัวสั่งสมไอ้นิสัยตัวนี้นอกเหนือจากอันนี้อีกมีอะไรอีกคือความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการยอมรับบางอย่างเช่นเขาอาจจะถูกเปรียบเทียบมาตั้งแต่ในวัยเด็กเขาอาจจะต้องเป็นคนที่ต้องแข่งขันมาตลอดแล้วก็อาจจะไม่เคยได้รับการชื่นชมจากที่บ้านว่าเออเก่งมากลูกเขาก็ยังมียังเก่งไม่พอเก่งดีไม่พอดูบ้านนั้นสิดูบ้านนี้สิ จึงทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเปรียบเทียบเราก็จะต้องเก่ง อ่าต้องเก่งมากกว่านี้ต้องเก่งมากกว่านี้ไปเรื่อยๆจึงทำให้เขารู้สึกขาดข้างใน ฉะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้ซะแล้วเนี่ยเราก็มีหน้าที่ เติมให้เขาค่ะ เติมไม่ได้แปลว่าตามใจนะคะ เติมไม่ได้แปลว่าตามใจเติมให้เขาแปลว่าอะไร คนที่เอาแต่ใจตัวเองคือเขาต้องการความรู้สึกว่าเขาเป็นที่รักแล้วสำคัญใช่ไหมในช่วงในช่วง ชีวิตปกติในช่วงชีวิตปกติที่เราเจอกันไม่ต้องรอไปต้องถึงตอนโกรธเราเจอกันเราก็จะแบบชื่นชมเขาจากใจจริงแต่เราจะไม่ชมกันที่ผลลัพธ์เหมือนที่ครูเคยสอนไปแล้วนะคะชมผลลัพธ์ไม่ไม่ดีเลยนะคะมันจะทำให้เขายิ่งเหลิงยิ่งหลงตัวเองไปกันใหญ่ให้เราชมไปที่นิสัยดีๆของเขา นะเช่นอย่างสมมุติวันนี้เขาเวลาเรานั่งคุยกันแล้วเขาฟังเหตุผลเราเรารีบบอกแล้วโอ้มีความสุขมากเลยอะเวลาที่คุยกับเธอแล้วเธอแบบ ตั้งใจฟังฉันแบบนี้ นี่คือการสอนเด็กสี่ขวบในตัวของเขาค่ะว่าเขาจะได้รับความรักเมื่อเขาเป็นคนน่ารัก นึกออกไหมคะเราสามารถเติมให้เขาชอบจังเลยเวลาที่เป็นแบบนี้หรือชมในเรื่องอื่นก็ได้เช่นหนึ่งสมมติวันนี้เขาทำอาหารอร่อยโอ้ยขอบคุณมากเลยที่เธอลุกขึ้นมาทำอาหารให้ให้กับคนอื่นน่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมคะเรา เราจะไม่มาชมกันที่ว่าอาหารอร่อยแต่เราจะชมที่ขอบคุณมากเลยที่เธอทำให้ให้พวกเรานึกออกไหมคะมันคือการเติมให้คนเหล่านี้เพราะข้างในของเขามันขาดแคลนนะคะขาดแคลนคือมันอาจจะไม่ได้รับคือเติมเขาอาจจะเติมให้ตัวเองไม่เป็นแล้วเขาก็เฝ้าให้คนอื่นเติมให้เขาตลอดทีนี้พอเราเติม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 ให้เขาเนี่ยจนทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำร้ายคนที่มาเติมให้เขาหรอกค่ะนั้นเขาจะฟังเหตุผลเราเวลาพอมีเหตุผลปุ๊บเธอต้องการแบบนี้เราก็คุยกันถ้าเขาเหวี่ยงวีนบึ้มบึ้มบึ้มเราอย่าเพิ่งไปให้เขาตอนนั้นหรืออย่าเพิ่งไปปะทะให้เลี่ยงออกมาก่อน นะคะระหว่างเจ้านายก็ใช้ได้ไม่ใช่แค่แฟนอย่างเดียวเจ้านายก็เหมือนกันคนที่ต้องการแบบนี้แสดงว่าเขาต้องการการยอมรับเขาอาจจะยังรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้านายที่ยังไม่ดีพอเขาจึงต้องใช้การสั่งการข่มขู่นะคะเราก็จะใช้วิธีเติมเลยว่าอะไรที่เราเห็นจริงๆ จริงๆนะห้ามประจบห้ามอะไรอย่างนี้เลยนะคะ อะไรที่เราเห็นจริงๆว่าเขามีความดีในฐานะของการเป็นหัวหน้า ให้เราชื่นชมเขาในเลี้ยงไปเลี้ยงไปไม่ต้องรอตอนปะทะนะเลี้ยงไปในในชีวิตแต่ละวันเช่นวันนี้เขามาตรงเวลาสมมติข้อดีของเขาคือแบบ พี่หนู ชื่นชมพี่มากๆเลยสามารถสามารถ หนูชื่นชมพี่มากๆเลยนะในการที่พี่เป็นคนที่มีวินัยมากๆเลยตรงเวลาจังเลยคือเราไม่อาจจะไม่ต้องไปนั่งจับเข่าคุยกันอย่างนี้ก็ได้พูดพันๆเจอกันบอกโอ้หัวหน้าหัวหน้าเป็นคนตรงต่อเวลามากๆเลยนะคะอะไรเงี้ยก็คือให้เขารู้สึกนะคะว่าเขาเป็นคนสำคัญมีอะไรได้อีกนอกจากการชื่นชมอาจจะเป็นการเอาของเอาอันนู้นนี้มาฝากเพื่อเป็นการเติมใจให้เขารู้สึกเฮ้ยฉันไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วเฮ้ยเขาเห็นว่าฉันเป็นหัวหน้าที่ดีแล้วอ๋อฉันไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าแฟนรักฉันหรือเปล่าฉันรู้สึกว่าเขารักฉัน อาการของความงองแงหรือจะเอาแต่ได้เอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งมันจะค่อยๆจางลงไปจางลงไปตามลำดับนะแล้วถ้าเกิดสมมุติถึงเวลาถ้าเกิดสมมุติเราเติมให้เขาไปแล้วสมมุติเขายังมีอาการอันนี้ฉลับขึ้นมาอีกแต่แต่ครูการันตีเลยนะถ้าเราไล่เติมไปทุกวันทุกวันเหมือนรดน้ำทุกวันทุกวัน จิตใจเขาจะค่อยๆพองขึ้นมาแล้วเขาจะลดอาการแบบนี้ลง สมมุติว่าตอนนี้อ่าคุณยังเติมแล้วเขายังไม่เต็มเพิ่งเริ่มเติมเขายังมีวิ่งวิดบึ้มอยู่ให้เรานิ่ง เวลาที่เขาแบบว่าไม่ฉันจะเอาฉันจะเอา ให้เราใช้วิธีหลักการเดิมที่ครูเคยสอนเรื่องการสื่อสารไปรับรองอารมณ์เขาเข้าใจว่าเธอโกรธเข้าใจเลยเพราะว่าคนที่กำลังรู้สึกโกรธเนี่ยถ้าแบบว่าพี่ฟังเหตุผลก่อนก็ทะเลาะกันตายถูกไหมคะงั้นเวลาที่เขากำลังโกรธให้เรารับรองเข้าใจไม่ใช่รองรับนะรับรองแปลว่าเข้าใจ สิ่งที่เธอโกรธฉันเข้าใจเลยฉันเข้าใจว่าเธอโกรธนะเออฉันเข้าใจนะเออทีนี้ มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้ไม่ก็ฉันจะเอาอันเนี้ยโอเค ฉันเข้าใจความต้องการของเธอนะว่าเธออยากให้ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ทีนี้ มันอาจจะส่งผลแบบนี้แบบนี้เธอคิดเห็นว่าอย่างไรโยนให้เขาคิดเลยเธอคิดเห็นว่าอย่างไร เธอคิดว่ายังไงแบบเนี่ยอย่างเนี้ยมันอาจจะส่งผลแบบนี้เธอเธอมองว่ายังไงฉันขอคำปรึกษาจากเธอเลยเติมให้เขาอีกโดยการขอคำปรึกษาฉันขอคำปรึกษาเลยฉันกลัวว่ามันจะเป็นแบบนี้ ไม่รู้แหละอ่าถ้าไม่รู้แหละปุ๊บอืมโหถ้าคำตอบคือไม่รู้แหละนี่อาจจะ อาจจะฉันก็ คงยังช่วยอะไรไม่ได้ไว้ไว้เธอมีคำตอบที่เรามาคุยกันมาช่วยกันหาคำตอบฉันเพราะฉันอยากปรึกษาเธอจริงๆว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะถ้าเกิดเธอให้คำตอบได้ก็เดี๋ยวเราเรามามา work ตรงนี้ด้วยกัน นึกออกไหมคะงั้นเราเองแหละที่ต้องนิ่งและสงบ เราอยากจะให้คนที่ไม่มีเหตุผลคุยอย่างมีเหตุผลเราเองต้องสร้างเหตุผลเหตุผลคือไม่ใช่เหตุผลไปชนะเขาคือเราต้องนิ่งพอที่จะรอเวลาใช้เหตุผลได้อย่ารีบใช้เหตุผลตอนเขากำลังมีอารมณ์เพราะคนพวกนี้จะรู้สึกเปราะบางมากเลยเพราะถ้าเกิดเขาโมโหขึ้นมามันคืออีโก้ล้วนๆแล้วอย่าไปรีบพูดเรื่องเหตุผลรับรองให้เขารู้สึกสบายใจซะก่อนจากนั้นเราค่อยว่ากันไปด้วยเหตุผลเพราะถ้าเกิดเขาพูดไม่รู้ล่ะก็จะเอา ได้ยินเสียงตัวเองใช่ไหมอ่ะ เขาจะได้ยินเสียงตัวเองเลยเราก็บอกว่าอ่ะตอนนี้เราอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะเราเข้าใจว่าเธอโกรธเดี๋ยวไว้เธอเย็นลงเราค่อยมาคุยกันไม่สมมุตินะไม่ฉันจะคุยตอนนี้ พี่รู้ว่าหนูโกรธหนูโกรธอยู่ถูกไหมคะพี่เข้าใจความรู้สึกของหนูแล้วพี่ก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดพี่ทำให้หนูโกรธนะสมมติว่าเราจะพูดแบบนี้หนูขอโทษที่ทำให้พี่โกรธอะไรก็ได้ที่ทำให้พี่โกรธเพียงแต่ว่าเราอยากคุยกัน ด้วยด้วยเพราะพี่รักหนูเพราะหัวหน้ารักเธอเพราะหนูรักหัวหน้าหนูอยากให้ยิงไปที่เป้าหมายสูงสุดเลยเราอยากให้เราอยู่กันไปนานๆ อ่าเราอยากให้หนูอยาก ทำงานร่วมกันกับหัวหน้าอย่างมีความสุขแล้วหนูรู้ว่าหัวหน้าก็อยากทำงานกับหนูอย่างมีความสุขยิงไปที่เป้าปลายทางเลยเพื่อให้เขามีสติพอว่า เราไม่ได้มาเพื่อปะทะนะ คนที่แวดเนี่ยเพราะเขากลัวถ้าเราให้สิ่งที่ ทำให้เขาหายกลัวได้คือความมั่นใจความรู้สึกปลอดภัยยังไงหนูก็รักหัวหน้ายังไงหนูก็รักหัวหน้าก็รักลูกน้องยังไง แฟนก็รักกันแล้วฉันก็ยังอยากอยู่กับเธออยู่จุดนี้มันจะทำให้ความกลัวของเขาคลายลง คลายลงนะคะแล้วจะค่อยมาคุยกันเพราะว่าถ้าคุยตอนนี้เดี๋ยวก็จะทะเลาะกัน ย้ำนะพี่อยากอยู่กับหนูพี่รักหนู นะแล้วหนูไม่ต้องมีอะไรที่ต้องกังวลเลยหนูงอแงได้เลยหนูงอแงให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเพราะเราพี่อยากใช้ชีวิตกับหนูต่อไป เพราะคนมันกลัวเราบอกปลายทางสิ่งที่เขาจะกลัวไว้แล้วว่ามันจะไม่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะค่อยๆเบาเองลองดูไปใช้วิธีเหล่านี้ก่อนเอาให้ครบนะคะใครฟังแล้วยังไม่เข้าใจลองทวนฟังซ้ำๆโน้ตออกมาเลยว่าหนึ่งทำอะไรรับรองอารมณ์เขาแสดงความเข้าใจเขาบอกเป้าหมายปลายทางว่าเรารักเธอนะสุดท้ายเราอยากจะมีชีวิตร่วมกันยังไงแล้วเราก็ใช้เวลาเรามาค่อยๆคุยกันช่วยกันขอคำปรึกษากับเขาก็ได้ก็จะทำให้เหตุการณ์เบาลงค่ะ